สวัสดีครับนะครับ
ครับ
วันนี้พี่หมีนะครับผมพี่หมีลูกค้าเก่าปอรุ่งเรืองออโต้ออกรถไปเดือนที่แล้วเอ่อประมาณกี่เดือนนะพี่สี่หรือห้าเดือนนะคันเก่า
ครับ สี่สี่เดือนครับ
สี่เดือนนะครับลูกค้าซื้อ
ครับ
Honda Civic เอฟ ซี ไปเมื่อประมาณสี่เดือนที่แล้วนะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ กับนี่เลย Mitsubishi All New Triton นะครับ ตอนเดียวปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้รถมือเดียวนะครับ ป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้ สี่หมื่นสี่พัน กว่าโลนะครับ อ่าคันนี้นะครับรู้สึกคันนี้จะมีปัญหาตรงที่ว่าอ่าเครดิตยังไม่ค่อยดีเนาะใช่นะครับอ่าผู้เช่าซื้อเครดิตไม่ค่อยดีเพิ่งปิดบัญชีมานะครับภายในปี
ครับ ครับ
ก็ราคาขายอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แถมตู้ให้สองเมตรสิบนะครับ ก็ถือว่าได้ยอดดีเนาะพี่เนาะผ่านมาเท่าไหร่นะ
ครับ
สามแสนหก
สามสามหก
สามแสนหก นะครับ ลูกค้าใช้เงินดาวน์แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ติดนะครับ แล้วคิดยังไงพี่ถึงมาซื้อรถคันที่สองกับปอรุ่งเรืองออโต้
ช่วยช่วยเหลือแทบทุกอย่างครับ
ช่วยเหลือได้ทุกอย่างนะครับอ่าอันนี้เงินเดือนพี่หมีเท่าไหร่พี่บอกไปเลย
ใช่ครับ หมื่นห้าครับ
หมื่นห้านะครับผมซื้อรถกับสี่แสนนะครับหมื่นห้าซื้อรถกับสี่แสนนะครับ วันนี้รับรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ขอให้พี่หมีเฮงๆรวยๆนะครับคันที่สามก็ปอรุ่งเรืองเหมือนเดิมเนาะ
ครับ ครับ
โอเคครับพี่ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ